เส้นทางสีแดงบ่ายวันเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์พวกเราได้เดินทางมาถึงศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยซึ่งอยู่ในเขตอำเภอห้างฉัตร อยู่ในเส้นทางที่จะไป ดอยขุนตาลแล้วก็จังหวัดลำพูนตามลำดับพวกเราได้แวะพัก กลางวันที่นี่นะฮะแล้วก็ นี่คือบรรยากาศโดยรอบของศูนย์อนุรักษ์ของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ซึ่ง เข้าใจว่าการแสดงช้างนะฮะในแต่ละวันเนี่ยน่าจะหมดรอบลงแล้วนะฮะแล้วก็ขณะนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของ การถ่ายภาพนะฮะหรือไม่ก็การนั่งรถ ชมบริเวณ โดยรอบศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะฮะ และนั่นก็เป็นรถของ
รอรถมาเหรอ
รถที่พานักท่องเที่ยว เที่ยวชมบริเวณศูนย์อนุรักษ์ช้างนะแล้วก็ขณะนี้ สมาชิกท่านอื่นก็พักผ่อนอยู่บริเวณด้านหน้านะฮะด้านหน้าศูนย์อนุรักษ์ช้างอาจจะทักทายนักท่องเที่ยวนะฮะอาจจะทักทายพี่น้องเสื้อแดงที่อยู่บริเวณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยแห่งนี้นะฮะ แดดวันนี้ค่อนข้างแรงมากนะฮะหลังจากที่พวกเราเดินทางออกจาก แจ้ซ้อนตั้งแต่เมื่อเช้า และนี่น่าจะเป็นภายในบริเวณ ลานแสดงช้างนะครับ เราได้พบ ช้าง ตามที่ ผมได้ถ่ายภาพอยู่นี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นช้างน้อย น่าจะเป็นภาพของช้างน้อยซึ่ง คงจะเดินไปทักทายนักท่องเที่ยวนะ นี่ก็เป็นช้างอีกสองตัวสามตัวนะฮะ ที่กำลัง เดินเรียงแถวมา ทักทายนักท่องเที่ยวนะครับ น่าจะเป็นช้างวัยไม่น่าจะเกินสามปีถึงห้าปีนะฮะ ตัวนี้รูปร่างใหญ่ทีเดียว
เบาเนอะ